ได้ใจคนไทย บิลลี่ ไอลิส สวมกางเกงมวยไทยในงานมิวสิกเฟสติวัลของโคลอมเบีย บิลลี่ ไอลิส นักร้องสาวชาวอเมริกันเชื้อสายไอริชสกอตติช ได้ใจคนไทยไปอีกเต็มๆ เมื่อเธอสวมกางเกงมวยไทยขึ้นแสดงที่ Estéreo Picnic Festival งานมิวสิกเฟสติวัลของโคลอมเบียเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมที่ผ่านมา โดยก่อนหน้านี้ไม่นานที่มีกระแสมวยไทยกับ kun khmer แอนโทนี คิดิส ฟรอนต์แมนของวง Red Hot Chili Peppers ก็ใส่กางเกงมวยไทยโปรโมททัวร์มาแล้ว อิทธิพลของภาพเหล่านี้อาจเรียกได้ว่าเป็น Soft Power อย่างหนึ่ง แต่คือ Soft Power ที่ไม่ได้เกิดขึ้นจากน้ำมือของคนไทยเรา เป็นพลังซอฟต์ซึ่งส่งมาจากคนดังระดับโลก